สวัสดีครับวันนี้ร้านอเนกโซลาร์เซลล์นะครับ มาดูแลบริการหลังการขายนะครับ ติดกับเรามาประมาณ ปีครึ่งแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติใช้ทั้งไฟทั้งน้ำนะครับสองแผงนะครับ อันนี้อยู่ที่อำเภอด่านซ้ายนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูน้ำตรง บ่อบาดาลนะครับ ไปเลยครับ เป็นบ้านสวนนะครับ ใช้สูบน้ำ นะครับตอนนี้ ดูครับไม่มีแดดเลย นะครับ นี่นะครับปั๊มน้ำบาดาล นะครับผมตรงนี้ลูกค้าจะเอาเสาตั้งขึ้นเองนะครับทางเรามาเดินมาให้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับไปไปดูน้ำ เป็นปั๊มน้ำบัลเลตนะครับหนึ่งนิ้วนะครับผม ครับ ตอนนี้น้ำก็ทำงานนะครับมันใช้ได้เลยนะครับผม สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ร้านอเนกโซลาร์เซลล์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่นะครับ ชุดปั๊มน้ำบาดาลนะครับผมทำอยู่ที่ ราคานะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับหน้างานว่าลูกค้าจะเอาน้ำมากหรือน้อยขนาดไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับผม สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สามารถดูคลิปได้ในอีสานไทยเลย YouTube หรือว่าเพจนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ